แกะกล่องพรีวิว vivo Y72 5G ที่เขาว่ากันว่าจอใหญ่กล้องสวย แบตเยอะรองรับ 5G บอกเลยว่าสายโซเชียลสายชอบถ่ายรูปเนี่ยห้ามพลาด นี่นะคะทุกคนขึ้นเป็น 5G มาแล้ว เฮ้ย สวยมาก เฮ้ย ชัดมาก ต้องยอมรับเลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมือถือ 5G เปิดตัวกันเยอะมากนะคะ เรียกได้ว่าแบบเป็นเทรนด์ของปี 2021 เลย เชื่อว่าหลายๆคนนะเวลาจะซื้อมือถือก็ต้องเลือกที่มี 5G เพราะว่าเราจะสามารถใช้ได้นานแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพรีวิวพิสูจน์กันว่าดีจริงหรือเปล่า เพราะว่า10ปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นใช่ไหมมาค่ะ แกะกันเลยทำ นี่เปิดมานะคะ เราก็จะเจอ นี่เลยเป็นกล่องคู่มือกับเคส อุ้ยมีเคสใส่มาให้ด้วยทุกคน นี่แล้วก็ทำ เจ้าตัวมือถือ vivo ของเรานะคะ อุ๊ยสีสันสดใสมาก และนี่นะคะเขาก็ให้นี่มาด้วยเป็นอะแดปเตอร์ 18 วัตต์นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ Type C นะคะ มีหูฟังมาให้แล้วก็ ที่เสียบซิมอ่ะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเป็นแบบ vivo Y72 5G นะคะ เราจะมาใส่ซิมให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่า มาค่ะ เอาที่จิ้มซิมก่อน นี่นะคะแบมก็ใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ใส่เข้าเครื่องไปเลย โอเค เปิดเครื่อง มาแล้ว เดี๋ยวแบมจะให้ทุกคนดูว่า เอ้ย ขึ้น 5G จริงหรือเปล่านะคะนี่นะคะทุกคนขึ้นเป็น 5G มาแล้ว เขาบอกว่าสำหรับ vivo Y72 เนี่ยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง 2 โหมดเลยก็คือ non stand alone กับ stand alone นะคะ เดี๋ยวแบมจะมาอธิบายว่าเฮ้ย non stand alone กับ stand alone เป็นยังไงนะคะ ในคลิปรีวิวแบบเต็มๆนะคะทุกคน สำหรับตัวเครื่องนะคะ ให้ทุกคนดูสีนี้ก่อนนี่สี Dream Glow นะคะแบมรู้สึกว่าดีเลยสำหรับสีนี้เนาะแล้วก็สำหรับหน้าจอนี่เลย หน้าจอตัวนี้นะคะก็คือ 6.58 นิ้วนะคะ ความชัดระดับ Full HD Plus ค่ะ มาพร้อมกับกล้องหน้าแบบติ่งหยดน้ำนะคะ เวลาเราดูหนังดูซีรีส์อะไรเงี้ยคือฟินทุกคนเพราะว่าเราจะเห็นแบบ full แบบเต็มหน้าจอเลยจริงๆนะคะ ตรงนี้ต่อมานะคะมาถึงสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็คือในเรื่องของกล้องเนี่ยแหละค่ะทุกคน โดยที่กล้อง Super Wide Angle เนี่ยความคมชัดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล กล้องหลักของเขานะคะจะมีความคมชัดถึง 64 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็กล้อง macro เนี่ยจะมีความคมชัดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งแบมว่าโอเคมากสำหรับกล้องนี้ ซึ่งวันนี้นะคะแบมก็จะมาถ่ายพรีวิวให้ทุกคนดู 1 รูปแบบเต็มๆเลยอะเอาเป็นว่าแบมสัญญาว่าในคลิปรีวิวเต็มๆเนี่ยแบมจะมาแบบครบทุกฟังก์ชันมีโหมดวิดีโอโหมดถ่ายรูปแบบไหนจะมาแบบเต็มๆนะคะ สามารถไปดูได้ที่คลิปรีวิวคลิปต่อไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ใช้กล้องหลังก่อน นี่ฮัลโหลทุกคน <laughs> เดี๋ยวแบมจะตั้งก่อนถ่าย เอ้ย กดง่ายนะทุกคน อันนี้ชอบมาก แล้วก็ถ่ายแบบเซลฟี่ ตัวกล้องเซลฟี่นะคะ มีความคมชัดถึง 16 ล้านพิกเซลเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เฮ้ย สวยมาก กล้องเซลฟี่ดีมาก เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่าย นี่ด้วยท่าประจำของเรา นี่อุ้ยทุกคน อ่ะ อันนี้เอากล้องหลังก่อนนะ เฮ้ย ชัดมาก คือแบมรู้สึกว่ามันเป็นความชัดที่แบบชัดแล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่อะด้วยภาพด้วยสีอะไรเงี้ย ให้อะไรที่แบบ feeling ที่ดี แต่แบมชอบกล้องหน้ามากเลยดูสิ เวลาซูมเข้าไปแล้วแบบกริบมาก เฮ้ยกล้องหน้าดีมากๆนะคะทุกคน และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แบมชอบก็คือนี่เลย ถ้าเกิดทุกคนสังเกตเห็นดีๆเนี่ยจะมีตัวสแกนนิ้วอยู่ตรงปุ่ม power แบมรู้สึกว่ามันมีความ practical มากทุกคน เพราะว่าคืออาต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยสามารถสแกนหน้าได้นะคะ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือได้ด้วย และยิ่งโควิดแบบนี้ที่เราต้องแบบอยู่กับแมสตลอดเวลา แบมรู้สึกว่าพอมีตัวนี้มามันเหมือนเป็นตัวช่วยทำให้แบบเราสามารถใช้มือถือได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะแบมรู้สึกว่าไม่ได้หนักเลยทุกคน เมื่อเทียบกับขนาดของเครื่องแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเค แบบเหมาะกับการ carry ไปได้ทุกที่นะคะ ในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะสำหรับชิปประมวลผลเนี่ยเป็นแบบ Dimensity 700 แรม8 กิกความจุ 128 กิกนะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมซึ่งแบมรู้สึกว่าเป็นความจุที่เยอะมากนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าเฮ้ยฟีเจอร์เป็นยังไงถ่ายรูปโหมดไหนวิดีโอโหมดไหน ความอึดของแบตเป็นยังไงนะคะ รวมถึงว่าข้อดีว่าควรซื้อไหมสำหรับ vivo Y72 รุ่นนี้นะคะ สามารถดูได้ที่คลิปรีวิวแบบเต็มๆในคลิปต่อไปเลยค่ะ แบมชอบโหมดถ่ายรูปมากอ่ะ อันนี้บอกเลย มีความคมชัดแล้วก็ได้ภาพที่สวยนะคะทุกคน และสำหรับใครนะคะที่ชอบให้แบมมาพรีวิวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งสำหรับช่อง Ceemeagain ไว้นะคะ บอกเลยว่าจะมีคอนเทนต์สุดล้ำมาให้ทุกคนในทุกๆวันแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะแบมต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย